เปิดเพศทายาทแพทริเซีย กู๊ด รู้แล้วได้ลูกสาวหรือลูกชาย เรียกได้ว่าสวยเด่นเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เมื่อกำลังท้องลูกคนแรกอยู่ ดาราดังแพทริเซีย กู๊ด กลับยิ่งมีความสวยมากขึ้นเรื่อยๆ จนหลายคนแปลกใจและทักไม่หยุด โดยสาวแพทอัปเดตรูปล่าสุดของตนเองในโหมดใส่ชุดชิลๆ เป็นชุดคลุมท้องสบายๆ ในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเธอสวยและออร่าจับมาก ซึ่งสาวแพทเขียนแคปชั่นชวนลุ้นตามว่า What are we thinking boy or girl จากนั้นไม่นานดาราสาวแยมมทิราก็มาคอมเมนต์ว่าผู้หญิง ด้านผู้จัดสาวสวยตู่ปิยธิดา ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า girl นั่นเอง และส่วนใหญ่ก็เดาว่าสาวแพทจะได้ลูกสาว เพราะเธอสวยขึ้นและหน้าหวานมากๆนั่นเอง และมีเรื่องราวให้ตื่นเต้นและเรียนรู้อะไรใหม่ๆในทุกวันกับการเป็นคุณแม่สำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ด หลังจากแต่งงานกับสามีตระกูลดัง โน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ ไม่นานก็ออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรก ปัจจุบันแพทริเซียอายุครรภ์กว่า สี่ เดือนแล้ว เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางรูปร่างอย่างชัดเจน และล่าสุดคู่รักแพทโน้ตก็ได้จัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองกันเล็กๆ พร้อมเฉลยเพศลูกจากการตัดเค้ก และผลปรากฏว่าลูกคนแรกของตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์เป็นลูกสาวนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ